ก็เชียร์ก็ดีครับ
แล้วพี่พงษ์ว่ายังไงอะ เขาไม่คิดบ้างไหมคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังก็โสดเหมือนกันเขาก็โสดอะไรเงี้ย
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็ว คือผมว่า ก็เชียร์ก็ดีครับ
แล้วพี่พงษ์ว่ายังไงอะ เขาไม่คิดบ้างไหมคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังก็โสดเหมือนกันเขาก็โสดอะไรเงี้ย
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็ว คือผม
เชียร์ได้
ก็เชียร์ต่อไปก็ได้
ก็ยังไม่รู้ค่ะ
งานกับเงินเงินมันเกี่ยวกับงานไหม ไม่มีใครใช้เงินไปทำงาน งานไม่เดินเงินไม่ค่อยจะมีพลานแต่ทำงานมากไปก็เลอะเทอะงานกับงงคงจะหลีกไม่ค่อยพ้น ยังจะมีเรื่องคนมาอีกตั้งเยอะงงกับงานจนสติชักเริ่มเลอะ ยืนตะโกนร้องเพลงกันเถอะสบายใจ รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่ขอของเกี่ยวใครรักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่เลยไม่เคยรักใคร เมืองกับคนคนมีอยู่กันเป็นล้านต้องไปคอยแย่งงานก็เหนื่อยหน่อยคนเป็นล้านงานมีอยู่แค่เพียงร้อยแต่จะมัวนั่งคอยยิ่งเลอะเทอะงานกับงงคงจะหลีกไม่ค่อยพ้น ยังจะมีเรื่องคนมาอีกตั้งเยอะงงกับงานงงก็ปล่อยมันเถอะเนอะ ยืนตะโกนร้องเพลงกันเถอะสบายใจรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวไม่ขอของเกี่ยวใครรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวไม่เล ยไม่เคยรักใคร รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่ขอของเกี่ยวใคร รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่เลยไม่เคยรักใคร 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 รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่ขอของเกี่ยวใคร รักน้องคนเดียว รักน้องคนเดียวไม่เลยไม่เคยรัก